สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำหมูสับคั่วไข่ทานกันนะคะ เราจะเริ่มจากใส่น้ำตาล น้ำปลา ซีอิ๊วขาว น้ำสะอาด แล้วก็น้ำมันหอยค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันส่วนผสมข้อนี้เดี๋ยวเราจะนำไปผัดกับหมูเวลาที่เรานำหมูลงไปในกระทะแล้วนะคะ
ส่วน
เสร็จแล้วเราใช้กากหมูเจียวกับน้ำมันค่ะ ลงไปผัดให้หอมแล้วใส่หมูสับลงไปค่ะ หมูสับเราใช้ประมาณ 150 กรัมนะคะ เสร็จแล้วผัดคลุกเคล้าให้หมูสุกประมาณนึงค่ะ เราใส่น้ำปรุงรสที่เราปรุงไว้เมื่อสักพักนี้ลงไปเลยค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เราใส่ไข่ลงไปค่ะ วันนี้เราใส่ไข่ไก่ 2 ฟอง ไข่เป็ด 1 ฟองนะคะ พยายามอย่าให้ไข่แตกเละออกจากกันนะคะ ค่อยๆดันไข่ขึ้นไปบนกระทะค่ะ ให้ไข่ส่วนที่ยังไม่สุกไหลลงมาด้านล่างนะคะ แล้วเราก็จะค่อยๆดันไข่ขึ้นไปแบบนี้ค่ะ พอไข่เริ่มเซ็ตตัวดีแล้ว เราจะกลับด้านอีกด้านหนึ่งนะคะ ผัดทั้งสองด้านให้พอสุกค่ะ แล้วก็นำหมูที่แอบไว้ข้างกระทะมาตลบใส่เลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะเพิ่มพริกไทยป่นลงไปค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้ไข่กับหมูพอเข้ากันนะคะ ไข่ของเรายังเป็นชิ้นอยู่นะคะ เสร็จแล้วเราใส่มะเขือเทศหอมใหญ่ลงไปค่ะ ผัดให้แค่พอสุกค่ะ ไม่ต้องสุกมากนะคะ เดี๋ยวจะเละ เสร็จแล้วเราก็จะใส่คื่นช่ายลงไปค่ะ เพิ่มความหอมกัน แล้วก็ต้นหอมหั่นนิดหน่อยค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง เราได้เมนูหมูคั่วไข่แล้วนะคะ หอมๆค่ะ
เมนู
ง่ายๆของเราวันนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ จะทานเป็นกับข้าวกับแกล้ม หรือจะทานกับข้าวต้มก็อร่อยค่ะ ส่วนใครจะเพิ่มเป็นซอสพริกและซอสมะเขือเทศก็ได้ตามต้องการ เมนูวันนี้เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี อย่าลืมไปลองทำทานกันนะคะ